ครับสวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะ วันนี้มาพบพอกับช่อง คนเก็บเห็ดคือเก่านะครับมื้อนี้ มื้อนี้มาพิกัดป่าหนองจองฮ่องไฮเนาะครับ ไปลุ้นนำกันนะครับว่าสิมานเฮ็ดหยังครับ พอผู้ลงคนมันก็ว่าเฮ็ดไหวแล้วก็มี ใหญ่อยู่ก็มีแต่ละคนไหนบ่คือกันเนาะครับเนาะ ไปลุ้นกันครับว่าสิมานหรือบ่มาน เดี๋ยวของเราครับจุ่มเห็ดกอใหญ่ครับ เห็ดกอใหญ่ครับ ปลาไล่ครับ แดง แดงบางครับ เก็บเหล็กผสมหน่อยนะครับเนาะ ครับดอกตูมๆเพิ่น ครับ เห็ดกอใหญ่ครับ ดอกงามๆเลย เห็ดกออ้าวครับ เพิ่งค้าไล่ครับพี่น้อง สามดอกครับพี่น้อง บานแล้วครับเนาะ หมูเพิ่นก็มาเฮ็ดหลายอยู่กันครับพี่น้อง มาแต่ใส่นะครับเนาะ มาแต่ถึงผูครับ เป็นคาไล่ครับพี่น้อง ดอกนึงครับ ให้เพิ่งคาไล่อีกแล้วครับ นี่อยู่หนึ่งสี่ดอกนะครับเนาะ นะครับมีสองดอกแรกครับอู้โทษนะพี่น้องเด้อมันสุนกล่องครับ ดอกหน่อยก็นั่งขึ้นไม่ร้ายได้พี่น้อง ที่เกิดอีกอยู่ครับ อีกสองดอกนึงอยู่ไหนดีครับ พี่น้อง อีกดอกนึงครับ ให้ละโงกครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ สีส้มๆครับ ละโงกสีส้ม นะครับ
นั่นลูกนั่นเห็นบ่
ครับ เห็ดพึ่งไข่ครับ ดอกเถาดอกบอพี่น้องเอ้ย เถาก็เอาซ้ำเอาได้เนาะ
มันน่าสิแบบ อื้อหือ
ดอกนี้ก็เถาแล้ว
เอาเอาดอกที่สวยที่สุดเลย
ครับผมดอกนี้ยังได้อยู่
เอาดอกที่มันสวยที่สุด
นะครับเริ่มแก่แล้วครับพี่น้อง ดอกกำลังขึ้นใหม่ก็มีด้วยพี่น้องเอ้ย ครับกำลังขึ้นใหม่ก็มีน้อยๆครับเห็นบ่ ครับ อะไรครับดอกหนึง มองแล้วดอกครับพี่น้อง ต้องเกิดมาที่ไหนเลยเนาะยืนมองกระดอก อีกครับดอกหนึงตากแดดเนาะครับเนาะดอกจะเป็นอย่าง ครับ เห็ดก็อ้าวครับ หลายดอกเลยครับอยู่นี่ ครับอีกดอกหนึ่ง ครับอีกดอกหนึงครับ จุ่มนะครับเนาะดอกจุ่มๆครับ อีกอยู่ครับ นี่กลางกอหญ้าครับเนาะ ดอกมันยังสวยๆครับให้เปิ่งจะงะ ยังอีกครับ ดอกหลังสีสมๆนะครับเนาะหรือว่าเห็ดกอสมเหมือนเดิมนะครับ อ้าวครับ เห็ดเปิ่งไข่ครับพี่น้อง ครับ ดอกหน่อยเพื่อไรนะครับ เห็ดหลังเลครับพี่น้อง สองดอกครับ นี่ครับหลังบนสีเขียวๆหม่องๆนะครับเนาะเกินมาเห็ดหลังเลครับ บางคนเกินเห็ดนาเลครับ เห็ดหลังเลครับพี่น้อง นี่ครับ ลูกค้ายาวๆครับ ดูมันครับ ออกสีส้มลองนึงครับ ดอกเดียวครับพี่น้อง สีส้มอีกดอกนึงครับใกล้ๆกันครับดอกดอกมังหัน เห็ดแดงหนาครับ มันแดงหนาแดงบางครับแบบแดงน้ำหมาก เพิ่งขาขนครับดอกหนึ่ง ดอกเดียวครับ เพิ่งขาไล่ครับ สองดอกครับ เรือไม้เราบหลายดอกนะพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่งขาไล่ครับ ดอกนึงครับอยู่นี่ ยังมาก บไกลกันแห้งครับ โอ้ครับ กลางทางเลยนะครับเนาะ จุ่มหนึ่งกับไข่หนึ่งครับ เห็ดผึ่งคลายครับพี่น้อง เห็ดผึ่งคลายครับ หลายดอกได้ครับเลย หัวหลุดจ่อย นะครับดอกแรก ดอกนี้ สี่ดอกครับพี่นี่ ยังยังอยู่ครับแล้วอีก เห็ดผึ่งไข่ครับพี่น้อง ดอกนี้บวบเลยครับ เห็ดผึ่งไข่ครับ ดอกงามไหมครับ เห็ดผึ่งไข่ครับ เห็ดผึ่งไข่อีกแล้วดอกงามๆเลยพี่น้อง แต่เห็นดอกเดียวครับบริเวณ มันเพิ่ง มาก่อนนะเบิดบ่ เห็ดกอใหญ่ครับพี่น้อง เหลือพี่น้องเพิ่นเคลียร์ครับ เคลียร์แตกแตนเบิดแถวนี้ครับ นี่เคลียร์ดอกหน่อยไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวอีกครับยังอยู่ดอกนึง ดอกนี้งามๆครับ ครับเห็ดกอใหญ่ เหลือพี่น้องเพิ่นเคลียร์นะครับเนาะอีกดอกนึงครับ ขาไล่ครับพี่น้อง ยังงามๆเลยครับ ไป เตะลมนะครับเนาะ นะครับเงามันยังเห็นอยู่ เห็ดผึ่งขาขนครับหรือว่าเห็ดผึ่งหลังเหลื่อมครับ ครับ ดอกบานเพิ่นนะครับเนาะ เห็ดผึ่งไข่ครับพี่น้อง ครับดอกงามๆเลย ให้ผึ่งขาวขนครับ ดอกหนึ่ง ให้ผึ่งขาวได้ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ไว้เมื่อแล้วครับบานนี้ ไปโดนกันน้ำทางแล้วครับน้องวาสิมานเฮ็ดยังไง เฮ็ดแดงหนาครับ นี่นะครับเฮ็ดของเฮาตอนนี้ ดูเลยอีกครับทหารครับเอาเฮ็ดดอกนี้ก็จะพาพี่น้องเมื่อแล้วนะครับเนาะ ไปจังไปสรุปเฮ็ดกันอีกที่หนึ่งอยู่รถนะครับเนาะ นะครับ ครับ มาหอดช่องไทยของเข็มนะครับเนาะมาสรุปเฮ็ดกันครับ นะครับเฮ็ดของเฮามานี่เป็นเฮ็ด รวมๆครับมีเฮ็ดหลังเหลนะครับเนาะเฮ็ดละโงกเฮ็ดกอใหญ่เฮ็ดผึ่งขาวเฮ็ดผึ่งไข่ครับ เฮ็ดผึ่งขาลายก็มีครับเฮ็ดผึ่งดำก็มีครับที่วางนี่ ครับถ้ามาคลิปนี้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเนาะฝากกดติดตามเพื่อจะว่าพลาดคลิปต่อไปครับ จนกับฝนตกแล้วครับฝนลงเม็ดเสร็จแล้วเมื่อแล้วครับ พี่ไก่กะมาสำนักสงฆ์หนองจองฮ่องไฮนะครับเนาะตำบลหอยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ